เดี๋ยวห้าคือบทนิเทศ ต้องเขียนบทนิเทศไหมไม่ต้องเขียนนะลองดูสิ ลองดูซิว่าจะได้ไหม ไม่ต้องเขียนหัวให้อะ เรื่องของเรื่องไม่ต้องเขียนหัวให้ เอาแบบเอาแบบง่ายๆเลยจะเอาแบบยาก
เอาแบบง่าย
ๆ เอาง่ายเลยใช่ปะ
เอาแบบเห็นปุ๊บได้เลย
เอาที่ว่า เอาฌานก็ได้นะ นี่ห้าต้องใส่อสังหมดใช่ปะ ตรงนี้คือสำคัญ
อสัง
อสังหมด ไปทีละท่อน ฌาน ฌานองค์ธรรม องค์ธรรมคือ
วิตก
วิตก วิจาร ปีติ
สุข
สุข
เอกคตา
เอกคตา เมื่อได้องค์ธรรม นับสงเคราะห์ลง ขันธ์นะ ขันธ์อะไร ขันธ์อะไรบ้าง มีขันธ์อะไรบ้างวิตกวิจารปีติสุขเอกตา
เวทนาขันธ์สังขารขันธ์
สุขเป็นเวทนาขันธ์วิตกวิจารปีติเอกตาเป็น
สัง
สังขารขันธ์อายตนะล่ะ
ธรรม
ธรรม
ธรรมาธรรมะ
เป็นธรรมายธรรมธาตุอย่างเดียว อายตนะห้าหาธรรมที่ ปรมัตถธรรมที่เหลือจากบทนิเทศ มันตัด เอาอะไร ปรมัตถธรรมที่เหลือเหลืออะไรนะ
เหลือ เหลือวิญญาณ
เจตสิกไปแล้วนะ
เหลือ
ปรมัตถธรรมมีอะไรบ้าง
เหลือจิต
สัน
นิพพาน
สัน
จิตแปดเก้า
เจตสิก
เจห้าสอง
รูปที่แปดนิพพาน
เจตสิกห้าสองมาแล้วไม่เอา
เหลือ
มามาแล้วมาหนึ่งมาสองไม่เอาตัดทิ้งให้หมด
เหลือรูปยี่สิบแปดกับนิพพาน
เหลือรูปยี่แปดรูปยี่แปดก็โอสิบสองสุโขรูปสิบหกแล้วก็นิพพาน อันนี้คือปรมัตถธรรมที่เหลือ ให้ตั้งอย่างนี้ อะไรที่ซ้ำตรงเนี้ยอะไรเป็นธรรมาตัดทิ้งทั้งหมด อะไรตัดทิ้ง
สุขุมรูปนิพพาน
สุขุมรูป นิพพานเป็นธรรมาถ้านับ เอามาตรงนี้พอจะมามาเป็นธรรมาธรรมธาตุเหมือนไม่เอาต้องต่างอย่างเดียวเพราะฉะนั้นเยธรรมาแรกก็คือ
จิตแปดสิบเก้า
จิตแปดเก้า โอลาลิกรูปสิบสองถ้านับสงเคราะห์ลงมาค่ะโอสิบสองเป็น รูปขันธ์
วิญญาณ
จิตแปดเก้าเป็นวิญญาณขันธ์โอสิบสองเป็น
วิญญาณขันธ์ โอสิบ
โอสิบจิตแปดเก้าเป็น
มนา
มนายตนะหนึ่งธาตุโอสิบสองเป็น โอลาลิกธาตุ
โอสิบ
จิตแปดเก้าเป็น
วิญญาณธาตุเจ็ด
แล้วเราก็เทียบเลยขันธ์ต่างยังนะ
ต่าง
อายนะ
ต่าง
ต่างธาตุก็
ต่าง
ต่างหมด อย่างเงี้ย เป็นธรรมะแรก หาเยหลัง อันนี้ต้องใส่อสังอีกเที่ยวใช่ป่ะ
จิตกับรูป จิต
หาเยหลัง
จิตกับรูปก็
เยหลังก็อย่าไปดูอย่าไปดูบทนิเทศเดี๋ยวจะงง
เวสันสังนิพพาน
ดูแค่ตรงนี้ แค่เยธรรมาแรกกับเยธรรมาหลังเยธรรมาแรกจิตแปดเก้าโอสิบสองจิตกับรูปไปแล้วเหลืออะไรนะ
เวสันสัง
เจตสิกธาตุสองกับ
เหลือเจตสิกสิบสองนิพพาน
นิพพาน ตรงนี้เป็นธรรมาตรงนี้ไม่มีธรรมา มาได้หมดเลย ก็คือ เวทนา สัญญา
สัญญา
สังขารนิพพาน ถ้านับสงเคราะห์ลงมาก็เป็น เวทนาขันธ์
เวทนา สัญญา
สัญญาขันธ์สังขารขันธ์ส่วนนิพพานตรงขันธ์ไม่ต้องยกมาเพราะว่าเขาเป็นอสังหมดเลย
สังขาร
เวสันสังนิพเป็นธรรมายตนะเป็นธรรมธาตุนี่ค่ะแล้วเราก็เช็คครั้งหนึ่งขันธ์ต่างไหม
ต่าง
อายนะต่างธาตุต่าง
ต่าง ต่าง
เราก็ถามหาคำตอบเลย ถามถามอะไรในยะห้า
อสัง
ในยะห้าถามสังหรือสังก็ ดูตรงธาตุก็คืออสังนับสงเคราะห์ไม่ได้ด้วยขันธ์ธาตุเท่าไหร่คำตอบอยู่ เยธรรมาแรก
เจตมาแรก
หรือขันธ์มีห้าได้แล้วสามไม่ได้
สอง
สอง
สองก็คือรูปขันธ์วิญญาณขันธ์อายนะทั้งหมดมี
กับวิน หนึ่ง
สิบสองได้แล้วหนึ่งก็เหลือ
สิบเอ็ด
สิบเอ็ด
สิบเอ็ด ธาตุทั้งหมดมีสิบแปดได้แล้วหนึ่งก็เหลือ
เหลือสิบเอ็ด
สิบเจ็ด
ห้ากับสามคล้ายกัน
เนี่ย ก็คือ นัยยะห้า อันนี้เยธรรมา
และ
กับเตหิธัมเมหิอันนี้เยธรรมากับเตธรรมา อันนี้บทนิเทศเป็นเจตสิกอย่างเดียว ยังจำหกหกหกอะไรนะ
หกหมวดหกกลุ่ม
หกตัวอย่างที่
หกแบบ
หกกลุ่ม
หกรูปแบบที่อาจารย์ตอนเนี้ยเป็นเจตสิกอย่างเดียว เจตสิกอย่างเดียวเยธรรมาแรกก็คือจิตแปดเก้าโอสิบสองเยธรรมาหลังคือเวทนาสัญญาสังขารนิพพาน อยู่ในหลักข้อที่หก เยอย่างเดียวหรือนิพพานอย่างเดียวอันเนี้ย เยธรรมาแรกก็คือจิตแปดเก้าโอสิบสองเยธรรมาหลังตายตัวเลยเวทนาสัญญาสังขารนิพพาน
อืม
ยังเหลือบ้างไหม
อาจารย์มันมันคล้ายกับไอ้อ่าในสามที่ว่า ตัวเยแรกเป็นคำตอบใช่ไหมคะ
ไม่เอ่อไม่ไม่
ใช่ไหมไม่ไม่ใช่
นัยสามไม่ ต้องดูตรงธาตุสังเกตตรงธาตุทุกใน หนึ่งถึงหนึ่งเอ่อนัยสองถึงนัยห้า
ไม่แต่แต่แต่ หมายถึงว่าคำตอบมันจะอยู่ที่เยแรกใช่ไหมคะอาจารย์
นัยห้าเหรอ
ไม่มีอะไรซับซ้อน
ต่อไปนัยห้าอีกไหม
อีก เอาอีกเอาอีก
นามขันธ์สี่กับนิพพาน
อันนี้แบบที่ห้า
แบบที่สาม
แบบที่สองแบบที่สอง
นามขันธ์สี่กับนิพพาน
แบบที่สอง แบบที่ห้าแบบที่ห้าเราไม่ได้เรียน
เอานิเทศง่ายๆก็ได้
แบบที่สาม อันนี้แบบที่ห้า
เอาเอาตัวที่เคยออกข้อสอบอะค่ะอาจารย์
ไม่ที่เคยออก
ที่เคยออกอะค่ะ
ที่จะออก
ไม่ไม่เอาที่เคยออกแล้วกัน
เอาเอาเอาที่จะออก
ออกเยอะแยะไปหมด ตอบได้เยอะแยะ อิถินสี่
อาจารย์ปวดหัว
อิทธิภาวะใช่ไหม
แบบที่สองแบบที่สองแบบที่สี่แบบที่ห้า
รูป รูปธรรมธรรม
แบบที่ห้าเราไม่ได้เรียน
รูปธรรม
อิถินสี่เป็นอะไรนะ
รูปเป็นรูปขันธ์
อิถินสี่เป็นรูปขันธ์อิถินสี่เป็นอายตนะอะไร
สุ
ธรรมายตนะ
ธรรม
ธรรมธาตุ
เป็นธรรมายนะเป็น
ธรรมธาตุ
ธาตุ
จิต
รูปคำคำ
จิตเตสังสัง โอนิ
เราก็ต้องใส่ธรรมที่พระองค์ทรงแสดงคืออสังหมด
จิต เวสะ จิตกับ
เยธรรมะคืออะไร
จิตกับโอ จิต
ปรมัตถธรรมที่เหลือ
จิตกับโอ
จะคืออะไรจะได้อะไร
จิตแปดสิบเก้ากับโอสิบสอง
จิตแปดสิบเก้า และจิตแปดสิบเก้าโอสิบสอง
เหมือนไหมต่างไหม
รูปไปแล้ว
เออโอโอไม่ได้โอไม่
เหมือน
เจต
ได้เพราะว่ามันเป็นรูป
เก้าก็ไม่ได้มันซ้ำ
ไปแล้ว
ต้องได้จิตอย่างเดียว
เอารูปออกไปเลย
อืมได้จิตอย่างเดียว
เอารูปออกไปเลยแล้วจิตเจนิพพาน
เหลือจิตกับเจ
เจ
อะไรเป็นธรรมาหรือเปล่า
เจ
นิพพานเจตสิกกับนิพพาน
เจเป็นนามธรรม
เจนิพพาน
ได้จิตอย่างเดียว
เจ
ได้จิตอย่างเดียว
เจสิกนิพพานเป็นธรรมาใช่ไหม
เจ
ปรมัตถธรรมที่เหลือ
ได้
ก็เหลือจิตแปดเก้าอย่าง
จิตอย่างเดียวเลย
สิบแปดสิบเก้า
เดียว
อืม
ได้จิตอย่างเดียวเลย
รูปมีธรรม รูปมีธรรม
รูปมีธรรม
เนี่ยค่ะรูปมีธรรม
อ๋อรูปธรรม
ได้จิตอย่างเดียว
เจธรรมาแรกจะเป็นจิตอย่างเดียว หรือปรมัตถธรรมที่เหลือ เจ็ดแปดเก้า เจ ห้าสิบสองนิพพานเอารูปตัดทิ้งไปเลย ตรงนี้มีธรรมาใช่ไหม ที่เราคิดไว้อะไรเป็นธรรมา
เจห้า
เจสิบห้า
เหลือจิตกับ
สองกับนิพพาน
สองนิพพานเป็นธรรมาก็ตัดทิ้งไป
เป็นธรรมะ
ก็เหลือ
เหลือจิตแปดเก้าอย่างเดียว
เจ็ดแปดเก้าจ้ะ เจ็ดแปดเก้าเป็นอะไรนะวิญญาณขันธ์
วินมนา
เป็น
มนายตนะ
มนายตนะเป็น
วินเจ็ด
วิญญาณธาตุเจ็ด
วิญญาณธาตุเจ็ด
ไม่ซ้ำเลย
เนี่ยค่ะ ขันธ์ในธาตุต่างหมดเลย หาเยธรรมาหนัง ต้องใส่อสังเชื่อมนี้
จิตก็เจ เจรูปนิพพาน
อย่าไปดูบทนิเทศดูแค่นี้
เจ
ปรมัตถธรรมที่เหลือจากจิตหรืออะไร
รูป เจตสิกรูปนิพพาน
รูป เจ
รูป
นิพพาน
นิพพาน
รูปเจนิพพาน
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 ก็เหลือรูป มาหมดเลยเนาะรูปเวทนาสัญญา
เว ญา
สังขารนิพพาน
นิพพาน
ถ้าลองลองเทียบลองมารูปเป็นรูปขันธ์เวทนา
รูป
เวทนาขันธ์สัญญาเป็น สังขารเป็นสังขารขันธ์โอสิบสองในนี้เป็น
โอสิบธรรมหนึ่ง
โอสิบ กลุ่มรูปเจเวทนาสัญญาสังขารนิพพานเป็น
ธรรมหนึ่ง
ธรรมหนึ่งธาตุก็
โอสิบธรรมหนึ่ง
โอสิบ ธรรมหนึ่ง ถามนับสงเคราะห์อะไร
อสัง
เป็นอะไรเป็นอสังนะ นับสงเคราะห์ไม่ได้ด้วย วิญญาณขันธ์หนึ่ง
วิญญาณขันธ์หนึ่ง
มนายตนะหนึ่ง
มนายตนะหนึ่งวิญญาณธาตุเจ็ด
วิญญาณธาตุเจ็ด
การทำง่ายใช่ไหม
แล้วอาจารย์อยู่ง่าย
รูปมีธรรมรูปมีธรรม
รูปมี
เยธรรมาแรกยังเป็นจิตแปดเก้า
อันนี้เป็นแบบที่ห้าใช่ไหม
รูปมีธรรมหนึ่งเลยหนึ่ง
รูปมี
หนึ่งเลยรูปมีธรรมแล้วก็
รูปมี
มีมีอยู่รูปหนึ่งเขาเขาบอกรูปคำคำ
รูปมีค่ะรูปมี
รูปคำคำ
รูปของเขา อืม
อะไรก็ได้ที่มีรูปและมีธรรมายนะมาด้วย
อืม
มีรูปด้วย มีธรรมายถึงแม้จะมีอันอื่นมาด้วย คงทำอื่นมา แต่ว่าถ้ามีรูปมีธรรม
มันก็จิตเก้า
อ่าก็จิตเป็นเก้าอย่างเดียว
จิตแปดสิบเก้า ไม่ว่าจะเป็นปฏิสันสีเออตัวอื่นที่เป็นรูป
แม้แต่จิตตสาภุ จิตตสาภุ องค์ธรรมได้แก่อะไร เจสิกขาสองใช่ไหม
ใช่
วิญญาติรูปสอง อันนั้นก็รูปมีธรรมเหมือนกัน ลองดู ขอยังในห้า ฟื้นไหม ไม่ฟื้น <laughs> โอ้แล้วในหกจะไม่เหลือเหรอ จะเหลือไหมในหก ลองในหกเนาะ
หก
หก
เก้า
ในหก ในหกสัม
สัมวิ
สัมวิ
สามบวกวิ
สามบวกวิ
คือเจ
เจ
ในหกตั้ง ตั้งปรามาสะสัมยุตตะ เมื่อกี้เรียนไปเมื่อกี้ค่ะ ทำนี้ องค์ธรรม องค์ธรรมได้แก่อะไร
ทิฏฐิเจตสิก
องค์ธรรมได้แก่อะไร
ไม่ใช่
องค์ธรรมได้แก่อะไร
สัมปยุต
ปรมาสสัมยุตตะ องค์ธรรมได้แก่อะไร
ทิสังสี่
ทิฏฐิสามสี่
เจยี่สิบ
เรียนไปแวบ
ทิฏฐิคตาสัมปยุตตจิตสี่
ๆองค์ธรรมได้แก่ทิฏฐิคตะสัมยุตตจิตสี่เจสิกอะไรอะ
ยี่สิบสามเอ้ยไม่ใช่ ยี่สิบ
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 แป๊บในแปดเมื่อกี้ เจสิกยี่สิบเบสทิฏฐิตัวประกอบก็คือ
ทิฏฐิ
ทิฏฐิ
สัมทิฏฐิคตะ
ทิฏฐิเจตสิก
ทิฏฐิเจ
เจตสิก
ตัวประกอบคือทิฏฐิเจสิกและอทิฏฐิเจสิกมหาขันธ์ธาตุส่วนสัมปยุต และแล้วได้คำตอบคือ
สังสัง
ตรงนี้ขัน
ธรรม
ตรงนี้ขันนะ
สัง
แต่จะไม่เขียนขันให้ดู จะได้ขันไหม
สัง
นาม นามประกอบก็ได้มีกี่ขันธ์ จำได้ไหม นามประกอบก็ได้มีกี่ขันธ์จำได้ไหม
นาม
สี่สี่ขันธ์แล้วหัก
นามขันธ์
หัก
หักตัวเองเป็นขันธ์อะไร
สังขารขันธ์
สาม
อ๋อ
อ๋อ
<laughs> จะตั้งเจนะนั่น
อ๋อจิต
เนี่ยสี่
นามขันธ์สี่
นามสี่
อ๋อนามขันธ์สี่
เนี่ยสี่แล้วนามขันธ์สี่
เพราะฉะนั้น
สองก็เป็นนัตถิ
นัตถิ นัตถิ
นัตถิไม่ได้มีตัวประกอบ นัตถิได้แต่ต้องไม่มีตัวประกอบที่เป็นสังขารขันธ์ ไปแล้วไปหมดเลย ไม่เหลือเลย นามประกอบไม่ได้มีสี่ขันธ์หักตัวเองตัวเองก็นามขันธ์สี่ขันธ์เลยไม่เหลือแต่เขามีตัวประกอบไง ตัวประกอบเป็นทิฏฐิเจตสิกเป็นสังขารขันธ์แต่ว่าเป็นบางส่วนของบทนิเทศ เป็นบางส่วนเท่านั้นเอง ทิฏฐิเจตสิกเป็นอายตนะอะไรนะ
ทำไม
ธรรมายตนะ
เป็นธรรมายตนะธรรมธาตุอาศัยตรงนี้ไม่ได้อีกแหละ อันนี้สังขารขันธ์
สังขารขันธ์
จันทินี้คือสังขารขันธ์
ธรรมายตนะธรรมธาตุ
ทิฏฐิเจตสิกเป็นสังขารขันธ์บางส่วน เป็น ทิฏฐิเจตสิกเป็นธรรมายธรรมธาตุไหม เป็นเป็นบางส่วนเพราะฉะนั้นเป็นสทท ก็คือทิฏฐิเจตสิก เป็นสังขารขันธ์ธรรมายธรรมธาตุบางส่วน กับบาลีตรงนี้ก็คือเอเกนะขันเทนะ ตรงนี้บาลีไม่มี
เอก
เอ่อวิสัชนาปรมาสสัมยุตตาธรรมาเอเกนะขันเทนะเอเกนายตเนนะเอกายธาตุยาเคหิจิ สัมปยุตตา
สังยุตตะ
ปรมาสสัมยุตตธรรมเหล่านี้ประกอบกับสังขารขันธ์ธรรมายธรรมธาตุธรรมธาตุบางส่วนคือทิฏฐิเจตสิก แค่นี้ คำตอบของเขา หมดไหม หมดแล้ว
หมดแล้ว
ตกลงเอาตัวประกอบมามาคิดสังกับวิแค่นั้น
ใช่ ซ้ำอย่างเดียวซ้ำอย่างเดียว
เอาทิฏฐิอย่างเดียวมาคิด
ซ้ำอย่างเดียว ส่วนวิบ บทนิเทศเป็นรูปหรือเป็นนาม
เป็นนาม
เป็นไง
เป็นนามนามวิบกับ รูปขันธ์หนึ่ง
รูป
โอสิบตายตัวเลยนะโออะไรก็ธาตุสิบตายตัวใส่เลขหนึ่งไว้
โอ
ก่อน
วิญญาณธาตุมีเจ็ด
ลบมัน
ลบอะไรล่ะ
มโนวิน
ลบมโนวิญญาณ
ทิฏฐิสัมไปแค่มโนวินวินเจ็ดหักมโนวินหนึ่งเหลือ
หก
หก
เว้นมโนวินมโน
เว้น
มโนวิน
มโนวิน อ่ะเกหิจิเจสิกเหลือเท่าไหร่อ่ะ
อ๋อ
ยี่สิบเจ็ดห้าสองลบ
ห้าสองลบ
ห้าสิบสองลบยี่สิบเอ็ด
ห้าสองลบยี่สิบเอ็ดเหลือ
ลบยี่สิบยี่สิบเอ็ดเหรอ
เหลือสามสิบหนึ่ง
ห้าสิบสอง
สามสิบ เอ็ด
สามสิบเอ็ด
เหลือสามเอ็ดสามเอ็ดคืออะไรบ้าง
ยี่สิบห้า
เจสิกดวงไหนที่ไม่ประกอบกับทิฏฐิสัมบ้าง
โสภณะ
โทโสภณะยี่สิบห้า
โสภณะยี่สิบห้า
โสมาแน่นอน
ยี่สิบห้า
ยี่สิบ
แล้วก็
โอจตุกะสี่
ห้าแล้ว
โทสี่
โท
โท
โอจตุ
สี่
สี่
กะ
โอเค
วิจิวิจิ
สี่
แล้วก็
ษาหนึ่ง
ษา
แล้วก็อีก
และม
ปิติ
วิจิกิจฉา
านะ
มานะที่อยู่ในทิฏฐิ
มา
ทิ
วิ
ทิวิป
ปยุตตจิต แล้วก็โทยะเจตสิกสี่ที่ประกอบ
โทสี่
สี่
ใน
ห้า
โทสะมูลจิตสอง
โท สะวรจิตสอง
แล้วก็อีกหนึ่ง
วิจิกิจฉา
วิจิกิจฉาที่อยู่ในโมหะโส
วิจิหนึ่ง แล้วก็โสภณะยี่สิบ
โสภณะ
ยี่สิบห้าแล้วอย่าลืม
ห้า สุนิ
สุนิ
เมื่อกี้ที่เราคิดวิปอ่ะ ก็คือมีทิฏฐิคตะวิปยุตตะ โทสะมูลโมหะมูล กุศลก็อัคคียาจิตตบาทรูปนิพพานตรงนั้นเราก็เอามาหา อันนี้ธาตุ
ก่อนเรายังท่องกันเลยนะคะเนี่ยยังจำกันได้เลยเนาะคุณสุคุณสุนี้
โอ้
เนาะ
ไม่กี่วันเองนะเนี่ย
จำได้
ทำกี่วัน
อีกอีกเทศหนึ่งไหม
ยังจำเสียงพี่ได้เสมอเลย
อีกมีเทศหนึ่งไหม
ที่จำได้
เอาเอาแบบง่ายๆไหม
ฮะ ง่าย
อยากจำ
เอาแบบง่ายๆแบบนัตถิอะ เอาง่ายแบบไหนล่ะง่าย อืม
หกอยู่ใช่ไหมคะ
เอาอรูปาวจระแล้วกัน อ่า อรูปภวะแล้วกัน อรูปภวะองค์ธรรมได้แก่อะไร
อ่ารูป
อารูป
สี่
สี่
เจตสิกสามสิบ
อรูป
วิบัติ
วิบาก
วิบัติ
สี่เจตสิก
สามสิบ
สามสิบ มีตัวประกอบไหม องค์ธรรมเป็นจิตเจแต่ไม่มีตัวประกอบซ้ำเป็น
ไม่มี
นัตถิได้เลย
นัตถิ
อ่าอย่างเงี้ยเขาเรียกว่านัตถิ ไอ้อย่างเงี้ยไม่ใช่ มีตัวประกอบอันนี้มีตัวประกอบองค์ธรรมมีจิตเจแต่เว้นแต่นี้จิตเจไม่มีเว้น สัมยุตนัตถิได้เลย วิปอรูปภวะเป็นรูปหรือนามอะ
เป็น
นามนามวิปรูปขันธ์หนึ่งโอสิบไปเลยโอฬารธาตุสิบแต่เลขหนึ่งไว้วิญญาณธาตุมีเจ็ดใช้ไป
อ่า
หนึ่ง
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 เหลือหก
เหลือหก
เหลือหกเว้นมโน
เว้นมโน
มโน
เคหิจิ
เค
เจสิกธาตุสองตั้งลบ สามสิบเหลือ
ยี่สิบสอง
ยี่สิบสอง
ยี่สิบสองแล้วก็อย่าลืมสูนี้
สุนิ
ยี่สิบสองไม่แจกด้วยจำได้
อ่า
หนังสือไม่แจก
พอได้ไหม หมดเวลาแล้ว